สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ ซ้ายมือเป็นโรงเรียนแล้วก็ขวามือเป็นวัดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าโรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับวัดหนองศาลานะครับ นี่ซ้ายมือเป็นโรงเรียนจินดาวิทยาคาร 2นะครับ ขวามือเป็นโรงเรียน ขออภัยเมื่อสักครู่นี้ขวามือเป็นวัดนะครับ ซ้ายมือเป็นโรงเรียนจินดาวิทยาคาร 2นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ขวามือเมื่อสักครู่ก็เป็นวัดหนองศาลานะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเสร็จจากฤดูทำนาเขาก็จะปลูกหอมปลูกกระเทียมกันนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาบ้านหนองศาลานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านสร้างแก้วนะครับ ที่เห็นป้ายเมื่อสักครู่นี้ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับคุณผู้ชม เนื่องจากว่าแอดมินก็ไม่ได้อยู่แถวๆนี้นะครับ แต่ว่าคาดว่าที่ผ่านมาเมื่อสักครู่น่าจะเป็นบ้านหนองศาลานะครับ อันนี้เป็นบ้านสร้างแก้วนะครับ ใช่หรือไม่ใช่ถ้าเป็นคนไหนท่านใดที่อยู่พื้นถิ่นเป็นคนหมู่บ้านนี้ก็คอมเมนต์บอกแอดมินได้นะครับ บ้านสร้างแก้วนะครับ นี่คือบ้านสร้างแก้วครับ ขออภัยนะครับ ถ้าพูดผิดที่หมู่บ้านแรกที่ผ่านมานะครับ น่าจะเป็นบ้านหนองศาลานะครับคุณผู้ชมตรงนี้บ้านสร้างแก้วนะครับ ตรงนี้ บ้านสร้างแก้วตำบลสร้างปี่อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ออกมานอกหมู่บ้านแล้วนะครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ